เร็ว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 เดี๋ยวเราไปเอาปืนมาจัดการนะ โอเค
มันหาไม่ได้ยัง
ไปเราไปดูเราได้ปืนแล้วไปดูซิว่าหายไปแล้วหรือยังไป เขาอยู่ทางไหน เขาหายไปแล้ว เขาหายไปแล้วปกรณ์ ไม่เห็นมีแล้ว อยู่นู่นหรือเปล่า ไปทางหมู่บ้านป้าแบงค์เดี๋ยวเราไปตามหาที่หมู่บ้านป้าแบงค์กันโอเค โอเค มา
A few minutes later.
วิ่งมาแล้ว เร็วครับ โอ้ยยิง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 
ไอ้ตัวใหญ่
ไปเร็วมาดูดิมันโดนย่อส่วนแล้ว หายไปแล้วโดนย่อส่วนแล้ว นี่ไง นี่ไงนี่ไงเขาอยู่นี่ นี่ไงเขาโดนย่อส่วนแล้วนี่ ว้าวนี่ไงเจอไหม เขาโดนย่อส่วนแล้วนี่เย้ นั่นไง นั่นไงมาอีกแล้วเปล่าน้องลองยิงขึ้นฟ้าไปเลย แรงๆ โอ้ยยิงรอบเลยยิงรอบเลย จะเจอ SilentHead อะไรนะอันนี้อ้าวเขาหายไปแล้วลูก ไซเลนเฮดหายไปแล้ว โดนย่อส่วนเป็นอะไร นี่ โดนย่อส่วนเป็นอันนี้ ว้าว นั่นไง อะไรคะ ไปทางนู้นกันไปตามหาอีก เราได้ไซเรนเฮดตัวนี้ตัวตัวนี้ไซเรนเฮดอะไร
ให้แต่ตัวลำโพง
อันนี้ไซเรนเฮดตาเดียว ไป เดินตามหากันต่อ ค่อยๆย่องเหรอ ตรงนั้นไง มาแล้ว ยิงเลยปกรณ์ยิงขึ้นฟ้าเลย ยิง ยิงทางนี้นี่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 อยู่ทางนี้ อ้าวอยู่ไหนเขาย่อมาหรือยัง ย่อมายังลูก เร็วทางนี้เร็ว อยู่ทางนั้นหรือเปล่า เจอยัง ยิงยัง ว้าว เย้ อันนี้เป็นไซเรนเฮดอะไรอะ ไซเรนเฮดไฟจราจรมีไฟด้วย ไฟไซเลนเฮดหายแล้ว
เอ๊ะไหน
หายไปแล้วเพราะว่าโดนย่อส่วนมาเป็นตัวนี้แล้ว ติดึง ติดึงไปเดี๋ยวเราไปเก็บรวบรวมกันที่บ้านกัน Let's go
มีเป็นหัวอะไรบ้าง
มีเป็ดหัวอะไรบ้าง อ่ะ มาดู
เป็นหัวผ้า
<laughs> เป็ดหัวตา เขามีตาเดียวด้วยอ่ะ อันนี้เห็ดเป็ดหัวไฟจราจร อันนี้เป็ดหัวไฟ เป็ดหัวลำโพง เป็ดหัวลำโพงเขาร้องไง ลำโพงเขามีไฟด้วยอ่ะ น้องยังยิงย่อส่วนมาด้วยปืนอันนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ นี่ปีปีปีแล้วเขาก็กลายมาเป็นอันนี้ด้วย ตัวนี้มีไฟเปล่า นี่ตัวนี้ก็มีไฟ อุ้ยดูตาเขาสิ นี่ไซเลนเฮดตาเดียว อะไรนะ
ให้ให้ตัวเลือดไหล
ใช่
ให้ทำเลย
ไซเลนเฮดเขาก็เดินเดินไปแล้วเราก็ยิงย่อส่วนมาเหลือตัวแค่นี้เลย นี่น้องยิงด้วยปืนนี้ไง
ครบยัง
ปิ้วปิ้วปิ้วครบยัง ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วสามตัวจะมาครบแล้ว เดี๋ยววันหลังเราไปตามล่าตัวอื่นกันอีกนะ มีตัวอื่น น้องปกรณ์ได้ไซเลนเฮดครบแล้วนะครับ อย่าลืม อย่าลืมอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องปกรณ์นะคะ บ๊ายบาย